ประกวด ICCA ในวันนี้นะครับก็เป็นการตัดสินรอบสุดท้ายแล้วเราก็ได้ผู้ชนะเลิศไปนะครับกับรองชนะเลิศครับสำหรับในปีนี้เนี่ยInternational Creative Craft Concept ของเรานะครับ 2025 นะครับเราก็เน้นการต่อยอดงาน Heritage หรือว่างานที่เป็นงานคราฟต์ดั้งเดิมของเรานะครับมาสู่การออกแบบที่นำเอานวัตกรรมการทำงานข้าม discipline หรือว่าการทำงาน ข้าม สายงานช่างต่างๆนะครับให้มันมีการทำงานร่วมกันระหว่าง ช่างสาขาต่างๆนะครับรวมทั้งการทำงานร่วมกับชุมชนนะครับซึ่งเป็นชุมชนหัตถกรรมที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับโดยที่เราก็เน้นการออกแบบของคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็การทำงานร่วมกับคนในเจนต่างๆนะในปีนี้เองเราก็ได้โค้ชที่เป็น รุ่นพี่นะครับที่ผ่านการประกวดของศศินในปีก่อนๆเนี่ยมาช่วยพัฒนารูปแบบนะครับหลังจากที่มีการคัดสรรมาแล้วในรอบที่1นะจาก100แบบที่ส่งมาเนี่ยเราคัดเหลือ30แบบและหลังจากนั้นก็มีการทำงานร่วมกันคัดเหลือ10แบบนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ในการทำงานร่วมกับชุมชนแล้วก็ทำผลิต ชิ้นงานออกมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาสู่การประกวดในวันนี้ทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันแล้ววันนี้เราก็ได้มีการคัดสรรโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
การร่วมมือกันระหว่างนักออกแบบกับ คนทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างความสร้างสรรค์
ครับในการ ครับ สำหรับการทำงานร่วมกันระหว่างนักออกแบบกับนักสร้างสรรค์ก็เราก็จะ หานักออกแบบที่คิดว่ามีความคล้ายคลึงกันในแง่ของการใช้วัสดุในการทำงานหรือว่าเทคนิคที่เคยทำงานในลักษณะเดียวกันอย่างเช่นงานจักสานนะครับก็คู่กับช่างที่เคยทำงานจักสานมาหรือว่างานไม้ไผ่นะเคยทำงานร่วมกับงานจักสานก็จะหาคนที่เหมาะสมที่คิดว่า มีการใช้ วัสดุและก็เทคนิคที่ไปกันได้นะครับที่จะมาให้คำแนะนำโดยเฉพาะยิ่งการแก้ไข จุด ในแง่ของการออกแบบมันก็มักจะมีจุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งที่ต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับนักออกแบบมืออาชีพเนี่ยก็จะเป็นการช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้รูปแบบที่นักออกแบบเสนอมานั้นเนี่ยมันมีสามารถจะทำงานผลิตออกมาได้นะตรงใกล้เคียงกับสเก็ตที่ออกมามากที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นการแนะนำแนวทางในการที่จะทำงานร่วมกับกลุ่มชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นกลุ่มผู้ผลิตงาน Heritage ทั้งหลายนะว่ามันจะมีข้อจำกัดอย่างไรในการทำงานหรือว่ามีดวนดอนอะไรที่ควรจะต้องคำนึงถึงในแง่ของการทำงานแล้วก็การใช้วัสดุต่างๆครับ
มี เราเพิ่งได้ winner ไปช่วยพูดถึงตรงนี้หน่อยครับว่าทำไมถึงเป็น
ครับ
winner คนนี้ครับ
จริงๆงานในวันนี้ก็มีความโดดเด่น ทุกชิ้นงานนะครับทั้ง10ชิ้นงานที่นำออกมาเป็นการทำงานที่เข้าใจว่านักออกแบบก็ทำงานภายใต้ข้อจำกัดในแง่ของเวลาแล้วก็ข้อจำกัดในแง่ของวัสดุที่นำมาใช้นะครับ แน่นอนที่สุดงานคราฟต์หรือว่างาน Heritage นั้นเนี่ยมัน มีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งลมฟ้าอากาศนะฮะหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิก็มีผลต่อวัสดุบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่นักออกแบบจะต้องบริหารสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับในการที่จะผลิตชิ้นงานออกมาแต่ก็นับว่าชิ้นงานที่ผ่านเข้ามาในรอบ10ผลงานสุดท้ายนี้ก็มีความโดดเด่นทุกชิ้นนะครับ ในส่วนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นงานที่ แก้ปัญหาในเรื่องของการออกแบบได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับสเก็ตแรกที่เขานำเสนอมาก็จะมีความใกล้เคียงนะมีการตัดข้อบกพร่องบางอย่างออกไปในแง่ของการผลิตนะฮะจุดที่คิดว่าเป็นจุดด้อยในการผลิตอย่างเช่นการ install การจัดวางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็สามารถที่แก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างได้เป็นอย่างดีนะเก็บงานได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริงและที่สำคัญก็คือมีโอกาสที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้ครับ สำหรับงานศิลปหัตถกรรมของไทยนะครับมีความหลากหลายมากในแต่ละภูมิภาคมีทั้งเรื่องของเทคนิคเรื่องของการใช้วัสดุนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดงานหัตถกรรมนั้นเนี่ย เกือบจะเรียกว่า 80-90% เป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของ การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็การนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ในงานผลิตที่เป็นงานคราฟต์นั้นก็เป็นการนำมาใช้อย่างพอเหมาะพอดีนะครับ ก็มีการพูดคุยถึงในเรื่องนี้ในแง่ของการทำงานภายใต้คอนเซ็ปต์ของศักดิ์สิทธิ์เองนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าสำหรับคนที่ทำงานในแง่ของงานหัตถกรรมนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพัฒนาผลงานไปสู่ตลาดที่มันกว้างขึ้นนะครับณวันนี้ท่านอาจจะผลิตเพื่อที่จะ ขายเฉพาะภายในชุมชนหรือภายใน ประเทศนะครับแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เองเรามีหน้าที่ที่จะบ่มเพาะให้งานคราฟต์เหล่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตไปสู่ตลาดที่เป็นตลาดสากลได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนสำหรับการแข่งขันในปีต่อไปนะครับ เราก็จะจัดงานอย่างนี้ต่อเนื่องไปปีนี้เป็นปีที่2มันก็จะมีปีที่3ที่4ก็อยากจะเชิญชวน น้องๆทั้งที่เป็นนิสิตนักศึกษานะครับรวมทั้งนักออกแบบที่กำลังเติบโตได้ส่งผลงานเข้าประกวดในปีต่อไปครับ
โอเคครับ
ไซต์หรือว่าการเข้าไปดูผลงานทางไหนทางออนไลน์ได้บ้างไหมคะ
สำหรับรายละเอียดในการประกวดรวมทั้งผลงานที่ผ่านการประกวดในวันนี้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ เว็บไซต์ของศักดิ์สิทธิ์นะครับ saksit.org.th ครับ